สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเอกชัยยังวานิชประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัทเสถียรสแตนเลสสตีลจำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลเพื่อพระราชทานแก่กองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ หม่อมราชวงศ์นิวัฒวาน ณ ป้อมเพชร เวลา สิบแปดนาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ หม่อมราชวงศ์นิวัฒวาน ณ ป้อมเพชร ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร หม่อมราชวงศ์นิวัฒวาน ณ ป้อมเพชรเกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นธิดาในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ กรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยากร ในกรมขุนพิทยลาภพฤทธิธาดาราชสกุลโสนกุล และหม่อมประยูรธิดาเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม มีน้องสองคน คือหม่อมราชวงศ์ปานทิศโสนกุล และหม่อมราชวงศ์สุพิชาโสนกุลจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอี และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จากนั้นเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะอักษรศาสตร์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายวิวัฒน์ ณ ป้อมเพชร หลังจากนั้นได้ติดตามสามีซึ่งไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำประเทศต่างๆอาทิ เดนมาร์กและออสเตรเลีย และได้มีโอกาสช่วยงานจัดเลี้ยงรับรองแขกของสถานทูต ตลอดจนเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปร่วมงานต่างๆ และยังมีโอกาสรับเสด็จเจ้านายหลายพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงศึกษาณประเทศออสเตรเลีย จึงได้เคยรับใช้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอย่างเต็มความสามารถ เมื่อกลับมาประเทศไทย หม่อมราชวงศ์นิวัฒน์วานยังช่วยงานกระทรวงการต่างประเทศ สอนมารยาทสังคมและมารยาทบนโต๊ะอาหารด้วย นอกจากนี้ยังช่วยงานสังคมสงเคราะห์อย่างสม่ำเสมอ และร่วมบริจาคช่วยเหลือองค์การการกุศลต่างๆ เช่น สภากาชาด มูลนิธิสายใจไทยและโรงพยาบาลต่างๆ ทั้งนี้หม่อมราชวงศ์นิวัฒน์วานได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตติยะจุลจอมเกล้า และทุติยะจุลจอมเกล้า หม่อมราชวงศ์นิวัฒน์วานมีบุตรสองคน คือนายธีรวัฒน์ ณ ป้อมเพชร และนายภัทรพงษ์ ณ ป้อมเพชร หม่อมราชวงศ์นิวัฒน์วานถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลัน สิริอายุรวม เก้าสิบเจ็ด ปี จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรม สวดพระพิธรรมศพ หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุน ณ ศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด สิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุน เป็นธิดาของพลโท หม่อมเจ้าคัสตาวัสจักรพันธ์ กับหม่อมเจ้าทิตยาทรงกรดระพีพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสองคน สมรสกับนายอานันต์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบแปด ของไทย มีธิดาสองคน คือนางนัดดาไกรฤกษ์ และนางดารณีเจริญรัตน์ภาค หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุนให้ความสำคัญกับการศึกษามาก เริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนมาแตเดอี โรงเรียนอเมริกันณกรุงปารีส และไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษในวิชาเลขานุการ ที่วิทยาลัย ควีนส์คอลเลจ ในกรุงลอนดอน หม่อมราชวงศ์สดศรีเป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อมด้วยความงามทั้งกายและใจ ทั้งกิริยามารยาทที่นุ่มนวลมีเสน่ห์ เมื่อตอนที่ท่านพ่อทรงดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส จึงได้เรียนและพูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เล็ก ทำให้มีความชำนาญในภาษาอันเป็นคุณสมบัติติดตัวและเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ในฐานะภริยานักการทูตและผู้นำของประเทศ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายอนันต์ปันยารชุน ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ และได้ติดตามสามีทำหน้าที่ภริยาของเอกอัครราชทูตไทยอาทิ ประจำสหประชาชาติแคนาดาสหรัฐอเมริกา และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และทำหน้าที่ภริยาปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ต่อมานายอานันต์ปันยารชุนได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบแปด ของประเทศไทย หม่อมราชวงศ์สดศรีทำหน้าที่ภริยานายกรัฐมนตรีอย่างเต็มความสามารถและเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้า ตติยจุลจอมเกล้า ประถมาภรณ์ช้างเผือก และมหาวชิรมงกุฎ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลก ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินราชพระประธานพระวิหารทรงกราบแล้วเสด็จไปจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระพี่นางสุพรรณกัลยา จากนั้นทรงหยิบผ้าสำหรับห่มพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรประทานแก่เจ้าพนักงานภูษามาลา เสร็จแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์พินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนและผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัยประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยแห่งราชวงศ์พระร่วงทรงสร้างขึ้นต่อมาปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารภายในวัดมีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญอาทิพระวิหารพระพุทธชินราชซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยตอนปลาย มีพุทธลักษณะงดงามและเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทยมาอย่างช้านานนอกจากนี้ยังมีพระเสสันตปฏิมากรหรือพระเหลือเป็นพระพุทธรูปที่นำเศษทองสำริดที่เหลือจากการสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดามาหล่อวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารปัจจุบันมีพระสุธรรมมุนีรักษาการเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา เจ็ดสิบสี่ รูปและสามเณร หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสวีในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบพร้อมทั้งลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่สี่ตำบลสวีและพื้นที่หมู่ห้าตำบลนาโพอำเภอสวีจำนวนห้าครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการป้องกันภัยและเมื่อเกิดภัยพิบัติอาทิการแจ้งเตือนการวางแผนการซักซ้อมแผนและการปฏิบัติของแต่ละหน่วยงานในการให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรเพื่อให้หน่วยงานต่างๆได้น้อมนำไปปรับให้กับแผนในการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ในตอนบ่ายองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระนองที่หอประชุมโรงเรียนบ้านสองแพรกอำเภอกระบุรีโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่และได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรอีกด้วย ในการนี้องคมนตรีได้รับฟังและทบทวนการเชิญพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการป้องกันภัยและเมื่อเกิดภัยพิบัติเพื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้น้อมนำไปปรับใช้ให้เข้ากับแผนในการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยเพื่อการช่วยเหลือต่อไป จังหวัดระนองได้รับความเสียหายในพื้นที่อำเภอกระบุรีอำเภอละอุ่นและอำเภอกะเปอร์รวมสามอำเภอสี่ตำบลเก้าหมู่บ้านและประชาชนได้รับความเดือดร้อนหกร้อยสิบครัวเรือนปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วโดยจังหวัดได้เร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆเป็นการเร่งด่วนอีกด้วย พระราชวงศ์และข้าราชบริพารในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในในวาระคล้ายวันสวรรคตเป็นปีที่เก้าสิบแปด พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปทรงเป็นประธานในการพระกุศล ซึ่งพระราชวงศ์พร้อมด้วยคณะข้าราชบริพารและผู้จงรักภักดีทรงบำเพ็ญและบำเพ็ญอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวาระคล้ายวันสวรรคตเป็นปีที่ เก้าสิบแปด ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์ประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งบรรจุใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนเครื่องสังฆทานพระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์พระบรมราชสรีรังคาร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงแก่ประสบนิกรในหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงของราชอาณาจักรในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพได้ทรงกำหนดพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ไว้สำหรับอนาคตแห่งกิจการกองทัพไทยไว้หลายแห่งเช่นพื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงนำสยามเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับฝ่ายสัมพันธมิตรจนประสบชัยชนะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นับเป็นพระราชวีรกรรมครั้งสำคัญที่ทำให้ประเทศสยามได้รับการยกย่องว่าเป็นอารยประเทศทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจต่างๆในโลกยุคนั้น ทั้งยังเป็นโอกาสให้สยามได้เริ่มแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมในด้านการศาลและเศรษฐกิจการพาณิชย์กับประเทศต่างๆจนสำเร็จจากชัยชนะในครั้งนั้น ประเทศสยามจึงได้เข้าร่วมลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายและได้เป็นประเทศร่วมก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาตินับเป็นการยกระดับเกียรติภูมิของประเทศสยามครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในเวทีโลก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สิริพระชนมพรรษา สี่สิบห้า พรรษา ทรงดำรงสิริราชสมบัติ สิบห้า ปี มีพระราชธิดาพระองค์เดียวซึ่งประสูติแต่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีก่อนวันสวรรคตเพียงหนึ่งวันคือสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ